เลขมันมีพอก็คือภาษี
แบบมันเป็นแบบอ่ะ
ดอก็คือที่ดินสอคือสิ่งปลูกสร้าง
อ๋ออ๋อกูรู้จักตัวย่อดีแต่ว่าเห็นมีแต่แบบอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตัวใหม่ พอตสนี่คือตัวใหม่แล้วใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ใช่ถ้าเห็นแบบพลสนี่คือตัวใหม่แล้ว ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ช่วยวิทยากรพี่หมูแดงที่มาเก็บขยะให้ครับ คืออย่างนี้ เอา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 เรื่องคุณจะได้ไม่ไขว้เขวกัน เพราะว่ามันคาบเกี่ยวอยู่อย่างนี้ ปีภาษีเขาเรียกว่าปีภาษีนะ ปีภาษีสองห้าหกสอง ขีดเส้นตรงนี้กับ ปี ภาษี สองห้าหกสาม คุณคุณดูปีตรงนี้ให้ดีนะ กฎหมายตัวนี้นะ ออกมาเมื่อปีหกสองใช้บังคับเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมหกสอง เขาใช้บังคับนะแต่เขาไม่ได้บอกเก็บภาษีนะเพราะว่าเขาต้องเตรียมตัวตั้งตั้งบุคลากรต่างๆเพราะฉะนั้นให้รู้เลยกฎหมายฉบับนี้ใช้บังคับตั้งแต่ทั้งฉบับเลยตั้งแต่สิบสามมีนาหกสองแต่การเก็บภาษีในรอบปีภาษีแรกรอบปีภาษีคืออะไรรอบปีภาษีก็คือตามกฎหมายนี่คือวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปี เนี่ยหนึ่งเดือนหนึ่งปีหกสองถึงสามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีหกสอง รอบปีนี้ก็คือหนึ่งเดือนหนึ่งปีหกสามถึง สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีหกสอง ต้องแยกปีภาษีกับการบังคับใช้กฎหมายตัวนี้พรบภาษีใช้บังคับเมื่อปีนี้เพื่อเตรียมความพร้อมใช้บังคับทั้งฉบับนะ เพื่อเตรียมความพร้อมมาเก็บภาษีในรอบปีนี้ ปีสองห้าหกสามเพราะฉะนั้น คุณจดไปเลยว่าภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ใช้กับการเก็บภาษีในรอบปี สองห้าหกสามครับ แต่มันจะทับกับสองห้าหกสอง สองห้าหกสองเก็บตามไหนแม้จะยกเลิกกฎหมายไปแล้วเมื่อวันที่สิบสอง สิบสามมีนาก็มีบทฉบับก็เก็บตามภาษีโรงเรือนเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทับซ้อนปีกันนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะพอปีภาษีของปีนี้ก็คือเก็บตามภาษีกฎหมายโรงเรือนเก่าแต่พอปีตัวนี้ก็ก็คือถ้าใช้บังคับกฎหมายก็กฎหมาย เอาเรียกว่าโรงเรือนเก่าแล้วกันผมเขียนแค่นี้พอนะกฎโรงเรือนเก่าก็ภาษีโรงเรือนทั้งหลายแหละนะแต่พอรอบปีภาษีนี้ในการเก็บภาษีใช้ตาม ที่พรบที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างลายมือก็ไม่ค่อยสวยก็ดูกันหน่อยกันสิ่งปลูกสร้าง เห็นไหมมันมันไม่ทับซ้อนกันนะขอให้คุณเข้าใจหลักตรงนี้ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยไอ้ตรงนี้พอออกมาใหม่คนงงเยอะเพราะเห็นว่ากฎหมายมันลงปีหกสองคิดว่าใช้ปีนี้เลย มันบังคือมันบังคับใช้ทั้งฉบับแต่กฎหมายเขาบอกว่าการเพื่อเตรียม